สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่ ผานกเค้า มหาเกมบอกว่าจะพาไปดูน้ำตกใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็มันเลยหน้าฝนมานานแล้ว น้ำตกใหญ่มันจะเป็นแบบไหนฮะ มันจะมีน้ำหรือเปล่า นะครับ ไม่เคยได้ยินชื่อเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปดูนะครับ กำลังเดินทาง นี่ กำลังเดินทางกับม้าเทพตัวใหม่ กำลังจะออกเดินทาง ไปกันครับ
10I ในตำนานนี่หว่า
ตอนนี้มาถึงจุดรวมพลนะครับ นี่บ้านครูสอยอ แต่ว่ามีแต่เสานะครับ ยังไม่มีอะไรเลย นี่คือผานกเค้า เนี่ยพาเด็กๆน้องๆหนูๆ ไปตามหาน้ำตก ไม่ได้อันนั้นคือมหาเกมนะ
อีกแล้วครับ เจอกันอีกแล้ว
ไปนะครับไปเราไปหาน้ำตกนะครับ น้ำหมด เราก็เลยเปลี่ยนว่าจะไปน้ำตกอารีดอย อันนี้คือวิวระหว่างทาง ที่นี่คือเมืองไทยนะครับ ไม่ใช่เมืองนอก และเราก็มาถึง น้ำตกอารีดอย นะครับ น้ำตกใหญ่ ไม่มีน้ำ น้ำตกอารีดอยยังมีน้ำนะครับ น้ำใสนะครับ แต่อันนี้คือชั้นบน อ้าวมหาเกมขึ้นมาแล้ว
สวัสดีครับ
มีต้นไม้นะครับ นะ เหมือนมีงูเงี้ยวเกี้ยวขอนไว้พญานาค เกี้ยวอยู่
ตรงนี้คือน้ำตกอารีดอยนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือน้ำตกอร่อยดี
อารีดอยอร่อยดี
ใช่
ตรงนี้ลึกนะน้ำใสนะ เดี๋ยว จะพาไปดูข้างล่างกันนะเดี๋ยว มองจากข้างบนลงไปก่อน อดีต ครูสยอ อดีตครูสยอ พาน้องๆ มาเที่ยว
เย็นยังเงาลงมาเด้อ
เดี๋ยวนี่ดู อ้าวยูฮูยูฮู
ยังเงาลงมาเด้อ มาได้ทั่วน้ำตก
ก็ลักษณะของหินนะครับจะเป็นหินปูน ก็คือจะไม่รื่นนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมบ่มืนนะครับ
ไปเพื่อนบ้าน
เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกัน
ไปนะครับไปบ้านบอก
ตอนนี้นะครับ เราว่าเราจะลงไปข้างล่างนะครับแต่เราขึ้นข้างบนก่อน มาก็มาให้มันสุดให้มันถึงให้มันรู้ว่าอยู่ตรงไหน อันนี้คือน่าจะข้างบนสุดแล้วมั้งครับ คิดว่านะ นู้นข้างล่าง เดี๋ยวเราดูตรงนี้แล้วเราก็จะลงไปข้างล่าง ยังไงเราก็มาถึงชั้นข้างบนแล้ว เราก็ขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับ มาดูให้มันสุดๆตรงนี้จะเป็นแอ่งน้ำจะลึก น่าจะ ประมาณอกหน้าอกนะฮะถ้าลงไป นะครับ นี่คือความอลังการของ ธรรมชาตินะครับ ถ้าท่านอยากเห็นภาพสวยๆมากกว่านี้นะครับสนับสนุนได้เพื่อซื้อ GoPro อันนี้ iPhone แก่ๆไปก่อน คือน้ำตกอารีดอยนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็ไม่ใช่น้ำตกเล็กๆนะฮะอันนี้คือมุมจากข้างบน ตรงนั้นคือท่อน้ำนะครับที่ชาวบ้านดูดน้ำไปใช้ในสวนนะครับในไร่ เป็นน้ำตกลับๆหลังบ้าน ช่วงนี้ไม่มีน้ำแล้วก็จะเป็นเกาะเป็นแก่งนะครับ
เที่ยผมใจลงเลยดู
ทดสอบ กระโดดใส่เลยป่ะ
กระโดดใส่เลยครับ
<laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ สุดใจละเดี๋ยวไปดูข้างล่างกัน สวยมากๆ
สวยมากๆ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่น้ำตกอารีดอย ชั้นข้างล่างนะครับ เมื่อกี้เราไปนู่นข้างบนนะครับ เห็น ช่องแสงเล็กๆนะฮะนั่นแหละเราขึ้นไปข้างบนตรงนู้น เราก็มาดู ชั้นข้างล่างกัน ตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งนะครับ เล่นน้ำได้นะครับ น้ำก็ประมาณเอว ไปถึงหน้าอกนะครับ อันนี้คือน้ำตกส่วนตัวหลังบ้าน น้ำตกอารีดอย ปกติตรงนี้นะครับ น้ำแอ่งตรงนี้น้ำจะใส แต่เมื่อกี้เพิ่งลงเล่นน้ำ <laughs> น้ำยังขุ่นอยู่ ก็จะเป็นตะกอนนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ เล่นน้ำกันแล้วนะครับ ก็ถึงเวลากลับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับ อันนี้ น้ำตกนะครับอยู่ ตำบล ผานกเค้าอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยนะครับ น้ำตกอารีดอย น้ำตกหลังบ้านนะ คืออยู่หลังบ้านจริงๆนะฮะ ห่างจากตัวบ้านแค่ ราวๆ50 เมตรนะครับ ให้ชมอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือน้ำน้อยแล้วนะครับ ถ้าน้ำเยอะๆนี่ครับ ไม่ต้องห่วงอลังการ โอเคกลับบ้านนะครับ